สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า หวานมารีวิวของฝากจากแม่ติ๋วนะจ๊ะค่ะ หวานมารีวิวของฝากจากแม่ติ๋วนะจ๊ะ หวานจะเปิดเลยนะคะแม่เพื่อนๆจ๋าหวานจะเปิดเลยนะคะ ทางไหนเนาะเจอละเจอละ <laughs> หวานจะมารีวิวของฝากจากแม่ติ๋วนะจ๊ะเพื่อนๆของถึงแล้วจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้าเพื่อนๆจ๋า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ ฝนลงเม็ดจ้าเพื่อนๆอันนี้มันยังเบาๆมันยังมืดครึ้มอยู่จ้า ของมาถึงแล้วจ้า ถุงค่ะ นางเอาถุงมาคืนจ้ะ อันนี้ก็ถุงจ้ะ <laughs> อันนี้กระดาษจ้ะ อันนี้ก็กระดาษจ้ะ นี่ค่ะ อ๋อ เจอของแล้วนะจ๊ะ ขอตั้งลงข้างล่างนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะยกมาแบบนี้นะคะ อุ้ยขอโทษจ้า เสียงดัง นี่ค่ะ มีหมูยอจ้า อันนี้ก็หมูยอจ้า นี่มีน้ำปูด้วย น้ำปูคุณยายเลี้ยงหลานนะคะ คุณยายเลี้ยงหลานส่งให้แม่ติ๋ว แม่ติ๋วเขาแบ่งให้หวานจ้า นี่ค่ะ แหนมหมูจ้า ยะมองค่ะ ไส้กรอกจ้า อันนี้คือกล่องไส้กรอกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไส้กรอกจ้ะ กล่องไส้กรอก ขอบคุณนะคะ อู้อย่างงามเลยจ้า ขอบคุณแม่ติ๋วนะจ้า หวานขออนุญาต อ้าวเรามีดไปไหนเนาะ ปาดเลยจ้า โอ้ยอย่างงามค่ะเพื่อนๆจ้า ไส้กรอกงามจ้า ไส้กรอกอย่างงามเลย จะไปเข้าช่องฟรีซไว้จ้าเพื่อนๆจ้านี่ค่ะ ไส้กรอก ไส้กรอกนี่คือพ่อลุงชอบกินมากอย่ามอง อันนี้เป็นน้ำจิ้มของน้องอู้เขาฝากมาให้แม่หวานนะจ๊ะ น้องอู้ก็เป็นน้องลูกของแม่ติ๋วนะจ๊ะ เดี๋ยวหวานจะลองชิมเนาะหวานขออนุญาตปาดนะคะ โอ้ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้ซื้อก็หลายตังค์จ้ะ นางใส่เต็มขวดเลยจ้าเพื่อนๆจ้า เต็มเนี่ย อันขออนุญาตชิมนะคะเพื่อนๆจ๋าขอชิมหน่อยค่ะ อันมีเห็ดอยู่นะ เห็นไหมเนี่ยอันยังแกงเลยค่ะ เห็ดก็ซื้อเตรียมมาแล้วหมูก็ซื้อเตรียมมาแล้วนี่ค่ะ เห็ดยังแกงเลยเห็นไหมเห็ด เห็ดเข็มเห็ดออรันจิ อยู่ในตู้เย็นก็ยังมีอ่ะจะทำซุกี้กินหมู แต่ว่าหมูยังไม่มีจ้ะ อุ้ยสีสันน่ากินจังเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นางบรรจุขวดมานะก็ซีลห่อปากขวดมาอย่างดีเลยจ้า ขอบคุณน้องอู้นะคะ แบ่งมาให้ ชามค่ะ ขออนุญาตชิมนะคะเพื่อนๆจ้าขอโทษจ้า เสียงดังนิดจ้า นี่ค่ะจะขออนุญาตชิมนะคะ ขออนุญาตชิมค่ะ อุ้ยเข้มข้นมากจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตักเห็ดละเอาแต่ เห็ดมา อันขออนุญาตชิมนะคะเพื่อนๆ อันชอบกินรสเนี้ยจ้ะ กลางๆบ้านหวานเลยจ้ะ รสนี้คือรสบ้านหวานเลยจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ น้องเขาทำขายนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ เนี่ยสนใจทักแม่ติ๋วนะจ๊ะได้นะคะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ จริง อร่อยจริงค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ใจก็อยากไปตักเอาเห็ดมาราดเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋ามันจะชิมอร่อยจริงค่ะเพื่อนๆจ๋า หอม หอมหอมจ้ะเพื่อนๆ อันก็ไม่รู้ว่าน้องเขาทำยังไงเนาะแต่มันอร่อยจ้ะ หมดก็จะสั่งเขาได้นะคะหมดหวานจะสั่งเขานี่ละจ้ะ บ้านอ่านชอบกินนะคะ อันขอชิมแหนมก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ตอนแรกก็ว่าจะชิมแต่อันนี้ เห็นแหนมจ้ะ เห็นแหนมนี่ค่ะแหนมหมูจ้ะโอ้ยนะมาไอนะน้องณเดชน์นะลูก มาไอใส่แม่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้า ฝนตกนะคะเห็นไหมคะฟ้าร้อง โอ้ มันเป็นใบมะยมห่อเนาะเพื่อนๆเนาะ อันขอกัดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเห็นแหนมไหมคะเนี่ยอันจะขอกัดชิมเลยนะคะ พอดีกินเลยอุ้ย พอดีกินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยจ้ะ โอนพอดีกินค่ะมันไม่เปรี้ยวเกิน สงสัยเขาไปซื้อตอนห่อแล้วเขาก็ส่งมาจ้ะเพื่อนๆ พอดีกินเลยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ นะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> น้ำปู หอมจ้ะเพื่อนๆ เคยกินแล้ว แม่ติ๋วเคยแบ่งมาจ้ะ ใส่ตำแตงอย่างอร่อยเลยค่ะน้ำปูน่ะ อร่อยค่ะ ชิมแหนมแล้วจะชิมหมูยอให้ดูนะคะเพื่อนๆจ๋ามันไม่เสียนะ อันนี้ไม่ได้สั่งนะคะอันนี้ของฝากจากแม่ติ๋วนะจ๊ะ น่ะ คือของฝากจากแม่ติ๋วเองนะจ๊ะไม่ใช่ของหวานสั่งซื้อนะคะ หมูยอใหญ่ๆเลยจ้ะเห็นไหมคะ นะคะ ไม่เสีย บ้านหวานชอบกินค่ะ นะคะไม่เสียเอาลูกก็อยากค่ะเพื่อนๆจ๋า ขออนุญาตแบ่งลูกนะคะ อยู่คนละมุมลูก น้องยาย่าก็อยากค่ะ น้องณเดชน์ก็อยากค่ะ มันไม่เสียค่ะเพื่อนนะ ใหญ่นะคะ อร่อยค่ะ นะ อยากกินอันนี้อีกจ้ะเพื่อนๆ เรื่องของเรื่องเลอันนี้อยู่ <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ยอนะคะ อร่อยค่ะ เนี่ย อร่อยค่ะ ไม่ได้ยอจ้ะ แซ่บเลยจ้ะ กินอันนี้แหละ ขอกินหมดก่อนนะคะ ถึงจะสั่งน้องอูจ๋า ขอกินหมดก่อนค่ะ ทักเข้าไปได้นะคะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ อร่อยจ้ะ อร่อยเลย บอกเลยค่ะ ไม่ได้ยอนะคะ อร่อยจ้ะ อร่อยกว่าอะไรที่เราซื้อ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีสารกันบูดด้วยจ้ะ เราก็มาเราก็เก็บใส่ตู้เย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณน้ำใจเพื่อนๆมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า คนข้างบ้านเขาก็ดู